เอา
เบิ่งเด้อ
เออ
อย่าอย่าคิด
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อแน่พุ่นแนวหนีบ
ประมาณ ประมาณนี่
เอาลงเอาโลด
เอาละบ่นะ
ผู้ใดฟังเออเอาแล้ว
มันบานอยู่ว่าบ่เต็งกูที่สิเป็น
หวานอยู่เจเอา เอาเรามาอีกเลย
เผาแท่งเผาเอาเงินเหมือนเงินได้มาหลาย
คักนอ
เงินออกเด้เงินบุญเหมาเขาเจ้าลูกค้าเพิ่น
ได้มาแต่ไส อืม
จ่ายมาเป็นก้อน
ดอกดอก
หวานบ่นอ
เบิ่งลูกน้อง ตอนนี้ลูกน้องท่าเอาเบิกเงินเดือนอยู่
เปิด
<laughs> บ่ทันได้เอาไปให้อยู่
หาเงินไปจ่ายเงินเดือนลูกน้อง
แม่น
สมทำฮีดิ
ผสมขอยกินหน่อยมันเลยค่ะ
โอ้ยสิแก
มักบ่เจ๊บ่มักก็เปิด ฟังอยู่บ่
มาบ่มาแท่งด้วยนะคันว่าให้โดดอะ
บ่อืมนี่แหละแนวข่อยมักไอ้
เออ
ยามเจ้าว่ามักบ่มักก็แทงนี่
มาบ่มากระแทงให้โดด
บ่ฟังแข้งโลด
แซ่บอยู่เจ๊
หืม
หมอผม
อืมเอามาจากซีกับตามเด้อ
จ้า
ตำข่อยซีเพิ่น
มาบ่มากก็ใส่มันเลย
อืมกินกาแฟแล้วคือเจ็บท้องว่ะ
กาแฟช่วยกันนะ
กินท่านได้ไหวเลย
หกห้าสามถ้าเหลือใส่หกสูง
โอเค รู้เรื่อง
เอามาหนึ่งก่อนหาสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอืมบ่ใส่ดอกหกหาสามหาสี่จะก็มาจากใส่สาม
เฉลย
สามตำก็สี่ตำ
แม่นบ่ ใส่ยาไปหกห้าสามมันหยา
ยศเหย้าหกหาสาม
อืมหกสาม
อืม
เฉลย ลิ้นยัง
ดินยัง
ลิ้นแล้วก็
นี่แน่ก็เปิด
ห้า
สี่สาม
สาม
สี่เอียว
จะเป็นไฮโลจวด
หกสี่เอียว
อืม บ่เต็งหกเหลือเฟือเลย
เต็งหกกับเต็งหกตัว
ไปเอาไป
นะข้อยก็สิเหลือจ่ายเจ้าอยู่ดอก
อืม
ทำไมใส่มาใส่หกสี่วะ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบผู้ใดลงตัวเต็งหกเนี่ย
มันเจ๋งอะคุณนะ
นี่แหละเจ๊ลอนดี้นี่แหละ
เจ๊ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
เจเพิ่นเอาเต็งสี่ก็เต็ง
ของเจ๊เบิดแม่นบ่เนี่ย
อืมเจ๊เวิร์ด
สามไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่ก็ติงตำ
อืม
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งสี่ก็เต็งต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา
เต็งสี่กับเต็งต่ำบ่ เอาไปฮะ
หนึ่งที่ไหม
เต็งสี่
อันนี้เต็งสี่
อืมเต็งสี่ก็เอาไป
เจ้าจะว่าติงซีบนบ่
จังมาลืม
มันติงสามมาเจ้าอะไรเงี้ย
เอา
เต็งสี่
ถือปุ๊บลืมปับเลย
เออ
เต็งสี่กับเต็งต่ำเพิ่นว่าเอาเบิ่งนะ
ถือปุ๊บลืมปับเลยข่อยมาได้ว่าเฮงมายืนเห็นยังหนอดตอนนี้
เอามาจากใส่นี่ไปปะยิบเงินยังค่ามืออยู่
เต็งสี่เต็งสี่
เอามาจากใส่นี่ปะซาน
หกสี่เอียวสิ
อืม
แม่คงอยู่พี่น้อง
เอาเท่าอีกอ่ะจะเมื่อวัฒนีของเจ้าของบ่
เอาอยากได้
หันว่า
เต็งต่ำ
เดี๋ยวหกยัง
สี่สองของจีเอาใส่ซองตำเสือผุดเอาไว้บูบ่
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอามาให้เอาลงมันจะหมดเครื่อง
ได้วะโลกให้มันเบิดดอกเงิน
ห่วยเบิดกับสิบ่มีเหล็กเลย
สิยากนี่
เออทุ่มทุนสร้าง
อืม
อีลาเอาไปล่างให้ลุงนะไป เดี๋ยวเสียเอาให้หาร้อยติบเร็ว
อืมเอา อะไรนี่
จ้างข่อยนะ
เอาสองสามก็ได้สนะ
ไป
จ้างข่อยก็ได้
เอาไปวางไว้พุ่นไป
สามสอง
สามสองเนี่ย
อย่าตามไป
อืมเอาไปวางไว้พุ่นไป
ฮะ
สามสอง
นี่นะเต็งหกเต็งหกรอบหนึ่งอะนะแพ้มา
ไปวางไว้พุ่นเด้อข้างนอกเด้อ เออไปวางไว้ข้างนอกพุ่น
ข่อยยากแล้ว
อืมเต็งหก
อืม
หกสูงเหลือหกสูงใส่หกห้าสาม
ตัวอะไรเนี่ย นี่เต็งหก
อืม
ห้ามเบิดยกเว้นตัวนี้กับตัวนั้น
อืม
ไปเอาเต่งตำ
นี่
โอเค
เจ้าเต่งตำไปปะ
นี่เต็งหกนี่
โอเค รู้เรื่องแล้ว
ใส่หกสูงสิบใบ
อ่าหกสูงสิบใบ
คิดว่าใส่หกห้าสาม
เดี๋ยวหกวะเนาะ
หกสูงสิบใบที่เหลือหกห้าสาม
อืม อืม
เทียนที่เสียนใส่หกหาสาม
บ่บ่คันคันมันเหลือหกห้าสามจังมาใส่หกสูงไปหยัง
หกห้าสามมัน
เพราะว่ามันมัน
มันบ่เต็มตีละนี่
นั่นก็มีแค่อีกหกใบอะ
นี่ นี่
อืม
ใส่อีกหกใบเสร็จแล้วก็ใส่หกสูงหมดเลย
แมน
อืม ไป
อืม
ที่เหลืออยู่หกสูงเด้อ
อืม
เอามาสีซ้ำมันเดือดมันตัว
รู้เรื่องนะ
พูดแบบตามเอียวพุ่นหน่อยๆนะ
สองสี่หกอะไป
อืม
นี่ใส่หกสูงเบิด
โอเค
อืม
เออฉันรู้เรื่องแล้ววัน
เหลือบ่หก
เปิดสามสามเอี่ย
เต็มอัญญะติ
หกไปเหลือ
ว
ห้า
ห้า
สาม
ห้าสอง
อาหารสองกินเบิด
คือบ่มี
อีหยังอีหยัง
ตาย
กินเบ
ดำเบิดนะ
ិ ด
ที่มีหกกี่ตัวก็บ่ได้
สบายใจ
เด้อ
มาวันนี้ดอก
สบายใจเด้อเจเด้อ
จ่าย
เอียวมากขอยังสิไรอยู่
สิบเอ็ดแต่ก็ออกสิบสอง
มาไปแค่สามเลย
สิบสามละบัดสิบสามแล้วสิบสี่สิบสี่แล้วสิบแปดนะฟัง
ห้าห้าสองห้าสองกับห้าสามมันมักมาสลับกันสองกับสาม
มันนี่เจงเงินจะบ่ขอตะกร้านะจอเนาะ
ฮะ
มันบ่ขอตะกร้าฝงลงลงออกอ่าเอียวในจมือ
มา
มานี่เอาเอามามันเอาเดี๋ยวมันก็อยู่กับหกนี่ไปใส่
แต่ในคอยสิบอกให้เด้อผู้ผู้ใดอยากได้ เจ้าอยากได้บ่สิบอกให้
จะยัง
เอาสิบอกให้ลง
เหลือหาสองเม็ด
เต็งสองเต็งสองไปงัดสองมา
จักว่า
สิบใบของเตียงหกเจ้าตัว
สองเม็ด สองสองเอี่ยวข่อย
เกินด่ะ
เอ้าข่อยงัดสองมาแต่สองกับเอี่ยวแหละ
ไปใส่ตัวกันที่เพิ่นมาเด้อเท่าไหร่นี่
หาสองมาใส่หกสี่เนี่ย
เท่าไหร่เจสี่พุ่นบ่นี่
สิบใบสิบใบ
อืมหกสี่
ใส่บุโรดสองตำอ่ะ
ว่าสิใส่สองเอียวเพิ่นมาให้มันตัวข่อยนี่เพิ่นจ่าย
โอ้ยอย่าสิว่าแต่เว้ยเจ้า
ไปฟัง อย่าไปฟังเถอะ
เจ้าก็ไปลงตำเอียวกับอะไรตัวหนามันกว้าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอืมยังไหนของแกสิบใบกว่านี่สิบใบ
สามตำกับตำเอวบ่ตำเอวไปใส่
ตามเดียวสิบใบเพราะว่าจะเอามาจากหกก่อน
อืมเอาไม่เท่นะ
อะไป
กับสาม
สอง
ห้าพัน
ตำอีกเด้สามตำอีกสิบใบ
เอียว
อืม
สองเอียวมันเหลืออยู่นะ
บ่มันหลายอยู่จ้ะเพราะว่ามันสองหลอกต่อมา
โอ้ยมันสิเหลือหลายยัง
หาสองเอียว
เอารถสองเอียวนี้ ดินนะประธานดินอยู่
เอามาจากไหนมันหลายมันหลายรูปหลายเหล่า
สองเอียว
คิดยาก
หาสองเอียวอีหลีเพิ่นว่า
บ่ยอมเอาโอ้
ห้า
ห้า
หก
หก
ห้า
ห้าโอ้โห
อืม
โอ้ยดีแล้วคนบ่เอา
เป็นยัง หาสองตัวหามเลย
หาสองตัว
ไหนหกสูงเด็กสิบใบของจ้ะ
ห่วย เสียติสอข่อย
หกสีแล้วหกสูงน้ำผีผู้เสีย
หกสูงข่อยเอาไปหกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเดี๋ยวจะว่าให้ข่อยจ่ายนะ
ข่อยเอาไปหกใบหนึง
ข่อยกระจายอยู่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
อ๋อ
ยัง
เต็งหก
ติ่งหก เนี่ยเห็นบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ย
ที่บ่ถึงกระตายได้ไหมเนี่ย
แปดเก้าสิบ
อย่าขอโทษ
เต็งหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งหกเอาไปก้อนหนึ่งของไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มันข่อยเบิดเลยอะ
ของเพิ่น
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่หมื่นสี่สองหมื่นแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เมียงเลย มันจักหมื่น
เจ้ากับเราเนี่ยหายกันโหลดเต็งหาเรา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เต็งห้า
สามหมื่นแล้วก็หกสูงกับสามหมื่นก็หายกัน
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอานี่
เจ้าน่ะสอมข่อยมาแค่หมื่นเดียว
เต็งห้าบ่ได้
เต็งหาได้สามหมื่นอันนี้ไปหมื่นหนึ่งก็ได้สามหมื่นก็หายกัน
สามหมื่นลงทุน บ่ข่อยเอาไปหกใบ
อ๋อ
หกใบเพิ่นเอาไปหกใบ
หกใบ ของเพิ่นเหลืออยู่สี่
สิบแปด
เพิ่นเอามาเพิ่นมาสองเอียวสองหกใบ
ใบเพิ่นได้เบิดแล้ว
สองหมื่นสอง
จะมาจากไส
ข่อยเอา
หกสูง
หกสูงเจ้าไปใส่อันสองเอียวหกใบห
หกใบ
หกสองสอง
นึง
หกสามสิบแปดหมื่นแปด
หกสองแปด สองหมื่นสอง
หมื่นแปดเพิ่นนี่เต็งหาได้เท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
เต็งห้าหมื่นหนึ่งสามหมื่น
เต็งหาหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสอง
เพิ่นสอบประมาณหมื่นแปด
สองหมื่นสอง
ซ่อมไปหมื่นสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เจสมัยข่อยหมื่นหนึ่งเพราะว่าข่อยเอาหกเจ้าไป
สองหมื่น
ก้อนหนึ่งเพราะว่าหาข่อยก้อนหนึ่งมัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามหมื่น นั่นแหละ เราจะทุนขึ้นมาให้
เหลือเฟือ
บ่ได้หยังตัวนี้
สิได้หยังหน่อย
สิได้หยัง
เอา
เนี่ยเขา
เจ้าบ่เสียให้ข้อยก็ว่าดีแล้ว
ได้ยินหก
ฟัง
เจ้าบ่เสียให้ข้อยก็ว่าได้ดีแล้วเนาะ
เพิ่นบอกสองเอียวเพิ่นบอกว่าบอกเพิ่นจ่าย
อยู่ก้นหมดเลยสองกับเอียวมันอยู่ตูด
เจ้าสิไปเชื่อติ
เซ็ง
ค่ะขันจับลูกเห็นว่าพลิกขึ้นมายุกก้นนะ
เจ้าสิไปเชื่อติก็เป็นหน้าม้า
เพิ่นเคยบอกถือไงเพิ่นเคยตัวถือกันนะ
เป็นหน้าม้าได้น่ะ
มันก็ตัวเธอ
เคยตัวถือ
สิหกสองตัวก็พอเพราะว่าหกหก
หกอีกก่อนนะเออแต่ก็คือจังก็ยังสิมีหกอยู่ดอก
ว่า
แต่หกตัวเดียว
แม่นอยู่บ่
แต่ข่อยอยากเราจะไปเสียข่อยข่อยก็คือกันจะเมื่อข่อยตัว
จะมือตัวอย่าตัวอีกเนี้ย
ข่อยลงถือข่อยกันโอ้ย
โอ้ข้อยก็บ่รู้แล้วมันสิออกอิหยังข้อยก็เว้าไปเรื่อย
สามกับต่ำเด้อ
ตานี่ล่ะมันสิมาอีหลีต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกห้าสาม
มันสิมาอยู่สามสาม
ให้เจะมือหุ่นหกหาสาม
สี่หกสอง
สามสามเอี่ยว
หกสามเลย
หกห้าสาม
หกสาม
สามสามเอี่ยวใช่ไหม
เปิดเอาซะ
เต็งสอง
โอ้ติดสองอยู่บ้านนะ
ก็บ่เต็ง
มันสิออกหกสองเอียวอะอ่ามันใส่ละสองมาแล้วหกมาแล้วสองสองตัว
เอา ไปดู สองสองตัวซะ
หกสองสอง
เพิ่งไง
เออ
เพิ่งเอามาจากหก
อันนี้หกห้าสามดิหกห้าสามนั่นเนาะ
ต่ำสามเนาะ
หกห้าสามกินเลย
หกกับสามให้กันโอ้หกกับตั้งให้กัน
อืม
เนาะเย่
อืม
หกใบ
เดี๋ยว
แต่เพิ่นเป็นไรของหกสองของเพิ่
ของใครดิ
ของคอยนี่แหละ
นตัว
นี่กูก็บ่คือดีละจะไว้นะ
หกใบนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ด
เพิ่นเอาหกมาใส่สองบ่
จ้า
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบโอ้เหลือบ่เนาะ
เจ้าสอบเนาะแค่หมื่นเดียว
สามสิบ
อืม
อันนี้
คอย
หนึ่งสอง
เอาไปแล้วเลย
เอาหกไปใส่สอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่น
สอบหมื่นเดียว
เอาไปแล้วเบิดหั่น
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่
สอบหมื่นเดียว
เออเขาสิสอมแล้วหมื่นหนึ่ง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้สองพันหนึ่งสิบเอา
บ่ได้ซ้อมอย่างที่เอาไป
เต็งหก
อันนี้เจ๊เอาไป
เต็งหก
เจเต็งหกของเจ
เพิ่นเอาเตียงหกไปใส่เตียงสองเจ๊ก็สอบแต่ดอกเพิ่นหมื่นเดียวเท่านั้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออเจ้าก็ข่อยไปจังค่อยหายกัน
ที่ได้ก็โง่แล้วนี่ก็ได้ อืม
ประมาณเดียวอ่ะ
อืม เจ้าของบ่ได้ลงทุนเอาหกเขาไปใส่ซองก็ได้แค่ดอกเขาตัว
แม่น
เออได้แค่หมื่นเดียว
เอาอะไรได้หก
ขันขันเจ้าขันเจ้ายักเจ้ายักหกบ่ไปใส่ซองเออเจ้าได้แค่หมื่นเดียวเจ้าได้ดอกไหม
แม่นอืม ได้หกสองนี่เอาอะไรอะไรเถอะ
เอา
ได้หลายแล้ว
แต่ผู้แต่ผู้บ่ได้ก็ยังบ่ปาก
หกสองหก
อยากหกไปใส่ตำเจซะ
เดี๋ยวนี้เจ๊กำลังแม่นไหน
แม่นบ่
อืมสิว่าอยู่ดอกจักหน่อย แต่ว่ากลับมาคือ
ข้อยนึกว่าแม่นคือบ่ถูกว่ะ
เอาได้อยู่เทื่อละหกเจ็ดหมื่น
ป๊าดที่โทแม่นอยู่บ่
เว้นบ่หักคงจะมาเท่าใด
เสียเทละสามแสน
เดี๋ยวจะสามแสนได้หกเจ็ดหมื่น
พอเราจะมาเท่าใด
ไอ้ก็ลงเอาบ่ทันได้เห็นได้จักเทื่ออยู่ เบิ่งดูได้อีหลีบ่
นะ
แม่นอีหลีบ่นับเบิ่งดู
ลองเบิ่งอืม
มาหาวะ
มาค่ะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสามตำเด้อ
อันนี้เนี่ยใบหนึ่งขอรอค่ะเงินจะบอกว่างไว้
อันนี้เงินข่อย
เอาเปิดเท่าบะบันเทิง
เดี๋ยว
เจ
ตังค์ยังไหวมา
ลิ้นยัง
เย็น
ดินนะ
ลิ้นแล้วก็เปิด เฉลย
ห้าห้าสี่
โอ้
ใช่ไหม
สาม
เรียบร้อยบ่เจ้าว่านี่
หกสาม
สามสองเม็ด
สิบสอง
กิน
หกสาม
ห่วยโอ้ โดนหนักแท้วะตาเนี่ย
เสียเงินเดี๋ยวสามอีกเลย
สามต่ำ
ตาเนี่ยเจ้เพิ่นว่าเพิ่นได้เป็นหาหกหมื่นเพิ่นสิเสียเป็นสามแสน <laughs> ข่อยว่า
เงินเงินฟังดินยังไม่ทันมาอยู่
หนึ่งสองสาม
มันเป็นภูบ่หรอบ่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปวกจอไปแห้งเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไปเต็งหกหกสามเท่าไหร่
เอฟซีจากอีกเนาะหาฟังเงินไหล
หกใบ
หกใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบ
ยางของไผ
บ่มีของไผดอก
สามสิบสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดยี่สิบ
เต็งยังหนึ่งเขาขึ้นไป
เต็งต่ำ
สองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบ
มันบ่ตำ
สามต่ำ
แปดยี่สิบเก้าเนี่ยสอมเทือละพันแหม่ข่อยเนี่ยข่อยก็ได้สอมเทือละพันเทือละพัน
มีแต่ข่อยได้ผู้เดียวหมู่เจ้าบ่ได้หยังกันดอก
เจะอยากสวมได้เหรอ
ก็อย่างคือไปเต็งต่ำก็มาเต็งสามอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะจัดให้
ห่วยข่อยอยากได้ผู้แนวข่อยคือสิอยากสอม ออกข่อยออกลูกคู่จั่งซี้ข่อยก็ยังได้ซ่อมอยู่ก็ยังวะเอ้า
เบอร์เราสาม <laughs> บาทที่นี่ไปทางใหม่บัดนี้มาสิบัดนี้มาสิบัดนี้เต็งสีเลยเอามา
ตายข่อยสิงัดลูกหามามันสิมาบ่
อืม
กดคักๆว่าหั้นกดเอาหามา
เจ้าถึงสิบถึงต่ำมาเจเนาะ
สามบ่อยู่แล้วเจ้
ร้านใดเจ๊เอาตัวใด
หนึ่งสองสามสี่
เออ
ผ่าปาก
อ้าปากเนาะโอเครู้เรื่อง
อืม อันนี้ไม่เอานะ
อืม
อ่าโอเคเอาแค่นี้
เดี๋ยวสี่ อืม
ไปข่อยงัดลูกหามามาจากเม็ดลิ้นมึงดู เปิด
หกสี่สอง
หามาจากเม็ดเท่านั้นแหละ
หาอีดีไว้
นั่น
ห้าสองสอง
หาสอง
บ่ได้ผ้าปากจะห้าม
หาสองสอง
หาสองสองตัวนั้นเจ๊เอาเด้อมาเม็ดเดียว
เอ้ย บ่ถือก็ทั้งเสีย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เต็งสาม เอ้ยเต็งสามบ่ออกหาทาง
สาข่อยงัดมาสอง
ก็หันดิก็ยังได้อยู่หันดิ
มาลูกเดียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เต็งสองสอง
ได้ยัง
หก
ของกระเจ้า
หนึ่งสองสาม
ของเพิ่นเด้
ของข่อยเบิด
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอะหมื่นสองอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
จ้า อะไรวางเสีย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ
เธอก็บ่ปลาได้หานี่เนาะ
เอายังเอียงเขา
บ่ได้ยากหยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนะยังเหลือบัตรเท่านี้
เขาเต็งสามแล้วมาเต็งสองคิดเบิ่งเอา
สามสี่
เริ่มสีเหลือแล้ว
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ
โอ้หาสองเจล
สิบแปด
อืมหาสองสิจ่าย
สิบเก้ายี่สิบเอาอันนี้เสียงต่ำเจ็ด
อืมติดตามเอาจักใบ
หกใบ
หกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเอาไป
ขอบคุณค่ะ
อะฟัง
ระวังปิดปลอบเลยกินอยู่คนเดียว
เนาะเอาเจ็ดเนาะ
เออ
ว้
ปิด
ล
า
ปลอบเลย
งเอา
แล้วมึงบอกดูตัวใด
สิไปกินหมูกระทะ
เดี๋ยวตอนสิเปิดข่อยจังสิบอกว่าข่อยสิงัดตัวใดมา มันสิมาบ่ที่ข่อยสิงัดเท่านั้นล่ะ
เอาที่นี่
อืม
เฮ็ดจั่งก็บ่ถือตีเอ้าหกห้าสามเต็มไปเลยขี้ขะไม่ได้เงินได้ทอง
หกหกสามตัวนี้
เอา
สองสี่หก
สองแล้วก็สามสลับกัน
อันนี้ก็หกบ่นี่
แม่น
อืม
สองมันเจ็ดใบบ่ได้ก็สาม
เอาขึ้นมาไหมเลยก็ให้ละตัวนี้เท่าไหร่โอ้แม่น
หกสามเต็มแล้วปะ
เตรียมเราบ่ให้ลงน้ำดอก
เต็มแล้ว
อืม
เอา
หกสี่บ่
ลงอีกข่อยให้ลงได้ลงเลย ลงเลย ลงเลยบอกตาเนี่ยข่อยเป็นกรณีพิเศษเออ
ลงดีบ่ เพิ่น
ลงลงเลย
หกห้าสาม
เพิ่นงัดหยังออกว่าคือสิ
เจ๊เอา เอาเอา
แล้วบ่งัดหยังดอกแล้วครูอย่าไปซื่อๆเลย
บ่แม่น
หกสาม
เจ้าหกเอี้ยวลงซ้ำนั่นล่ะข่อยงัดสองกับเอี้ยวมา มันสิมาบ่
งานมากคัก
หกสี่
หกนานแน
เรียบร้อย
่
สี่ห้าหก
หกสี่เด้อเจ้หกใบ
กิน จ่ายเบิดเลยบัดนี้ข่อย อันนี้หกห้าสามเนาะ
สิบแปดใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดดีนะผมมีคนตดเชียว เดี๋ยวข่อยจ่ายให้เจ็ดสิบแปดหนึ่งสองสาม
เคยตัวเดียวแต่ว่าเจ๊ไปแล้วหกสี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
อืม
เอาไปหนึ่งแปดอันนี้ย่างละหมื่นบ่
แปด แม่น
แม่
ของผู้ใดเนี่ย
เลย
เต็งหกคอย
หนึ่งสองสามสี่
เอากันเลย
แม่น
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่ง
ที่เจ้ายักษ์เขามาจาก
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้องผู้ใดเต็งห้า
สัน
โอเค
ของเจ๊บ่
เอาวันดีหมดนะ
เอาเสียผู้เดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา
ยังกินผู้เดียวก็ยังบ่มีผู้ปากหรอกเว้ย
เสียผู้เดียว
หมื่นหนึ่งไป
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองใบสิบสองสองเป็นยี่สิบสี่สองหมื่นสี่หนึ่งสองสามสี่
ก่อนใส่หกสี่แล้วก็แล้ว
อัน
ห้าหกเจ็ด
เอาเบิดแล้วนะ
หกสี่จักใบ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
นั่นล่ะทั้งหมด
ฮะ
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ไป
หกใบ นี่แหละสามหมื่นหกพอดี
ครบ
สามหมื่นหกพอดีเด้เนี่ย
ยี่สิบสี่ก็
ยี่สิบสี่กับสิบสอง
สามหมื่นหกบ่ก็ดีบ่โอเค
อืม
ปาดมาสี่ห้าหกเต็มเครื่องเลย ดีนะมองมีไผตัวสี่ห้าหกเอาฟัง
หมกหนักเห็นบ่เรื่องหลายๆเลยหกสามอีดีแต่ว่าบ่มี
เอาก็ให้ลงหกสามเนาะบ่ได้ให้ลงสี่หกสี่เนาะบ่ได้ให้ลงหกห้าเนาะ
หกห้าสาม
หกห้าสามหกอีระเบิดเจ
หกอีกต้องมาละ
แม่นอยู่บ่
มันมาหกหาซื่อๆเพิ่นมักสองสอน
โอ้ยข้อยก็บ่เอาไปรูดแล้วเนาะซั่นข้อยก็เรียบร้อยแล้ว
เอาจากสามไปใส่หาง
ใส่ซองด้วยเจ
ซ้ำนั่นล่ะ
ปิดหน่อยติ
อืม
หกห้าสามเต็กสองเต็กสาม
ตานี้สิมา
นี่หกสูงนะ
โอเค
ขึ้นมาแบบ
ห้าสี่เอี่ยวตานี้เปิดดูสิห้ากับสี่แล้วก็เอี่ยวตามตุด
หกสูง
หกสอง
โอ
หก้ห้าสาม
หกขาสองเกือบเพิ่นเกือบถึก
เตะสอง
เกือบเพิ่นถึกเต็ม
เก็บหกหาซ้ำเนาะ
มัดที่โถ
เรียบร้อยแล้ว
ขอ
หนึ่งสอง
นี่จ้ะ
อนุญาตเข้าห้องน้ำ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เออ
สิบห้าใบ ตัวอะไรเนี่ยของเจ้า
แม่นเบิดอะ
เดี๋ยว
สิบแปด
ตัวนี้สิบห้าใบเป็นสามหมื่นเด้อ
อืม
สามหมื่นแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สองไฟหมื่น
สองข่อย
เจ็ดแปด
อืม
สี่หมื่นแปดของเจ้าเบิดแม่นบ่นี่
อืมเอามาเบิดก่อน
แม่นเราเอาสองมาใส่หก
แม่นบ่
อืม
สี่หมื่นแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าหมื่นแปด
เอาไปให้แล้วเด้อกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกหมื่นแปด
หาหมื่นแปดพอ อืมหกหมื่นแปด
หกหมื่นแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เอา
ใส่สอง
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสี่หมื่น
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้
ไป
ย
หกใบ
อันนี้หกใบสามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
จ้า
คัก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 
ได้กันทั่วหน้า
เออ